เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า ค้นหาสัญญาณแห่งชีวิต ค้นหาอารยธรรมอื่นในจักรวาลอันกว้างใหญ่ เราสร้างกล้องโทรทรรศน์ขนาดยักษ์ ส่งยานสำรวจไปยังดาวอังคาร เราเรียกยุคสมัยของเราว่า Anthropocene ยุคที่มนุษย์คือผู้เปลี่ยนแปลงดาวเคราะห์ดวงนี้ เราสร้างเมืองที่ส่องสว่างจนมองเห็นได้จากอวกาศ เราทิ้งร่องรอยทางเคมีไว้ในชั้นบรรยากาศ เราเปลี่ยนแปลงมหาสมุทร เรามั่นใจในความเป็นหนึ่งเดียว ความเป็นอารยธรรมอุตสาหกรรมแรกของโลกใบนี้ แต่ถ้าความมั่นใจนั้นคือความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเราล่ะ ถ้าหากเราไม่ใช่กลุ่มแรก จะเป็นไปได้หรือไม่ว่า ก่อนที่ไดโนเสาร์จะถือกำเนิด ก่อนที่ป่าไม้ผืนแรกจะหยั่งรากลึก ในยุคสมัยที่โลกลึกลับและแตกต่างจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง เมื่อ 500 ล้านปีก่อน ในห้วงเวลาที่เรียกว่า ยุค Paleozoic เคยมีใครบางคน หรืออะไรบางอย่าง ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดแบบเดียวกับเรา พวกเขาสร้างอารยธรรมอุตสาหกรรม แล้วจากนั้นก็หายไปในม่านหมอกแห่งกาลเวลา นี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่เป็นการทดลองทางความคิดที่ท้าทายที่สุดครั้งหนึ่งจากนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำ คำถามไม่ใช่ว่า มีจริงหรือไม่ แต่คำถามคือ หากพวกเขามีอยู่จริง เราจะตามหาร่องรอยของพวกเขาได้อย่างไร ในเมื่อเวลา 500 ล้านปี ได้ลบเลือนทุกสิ่งไปจนหมดสิ้นแล้ว คำถามที่ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์นี้ ถูกจุดประกายขึ้นอย่างจริงจังในปี 2018 โดยนักวิทยาศาสตร์สองคน อดัม แฟรงค์ และเกวิน ชมิด ผู้อำนวยการสถาบันก็อดดาสของ NASA พวกเขาไม่ได้อ้างว่าพบซากเมืองโบราณใต้ทะเลลึก แต่พวกเขาตั้งคำถามที่เฉียบคมกว่านั้น ว่าหากอารยธรรมอุตสาหกรรมเคยเกิดขึ้นในอดีตอันไกลโพ้น เราจะรู้ได้อย่างไร พวกเขาเรียกสมมุติฐานนี้ว่า สมมุติฐานไซลูเรียน ทำไมต้องเป็นไซลูเรียน นั่นเพียงเป็นชื่อที่ยืมมาจากเผ่าพันธุ์ในซีรีส์ด็อกเตอร์ฮูแต่แก่นแท้ของมันคือยุค Paleozoic ช่วงเวลาประมาณ 400 ถึง 500 ล้านปีก่อน ยุคที่ชีวิตบนบกเพิ่งเริ่มต้น ปัญหาแรกและใหญ่ที่สุดของการสืบสวนนี้คือ เวลา 500 ล้านปี มันนานเกินจินตนาการ ลองนึกถึงอารยธรรมของเรา ตึกระฟ้า เหล็กกล้า พลาสติก หากมนุษย์หายไปในวันนี้ คุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะอยู่รอดนานแค่ไหน 100,000 ปี 1 ล้านปี นักธรณีวิทยาบอกเราว่า ในเวลา 500 ล้านปี ทุกสิ่งที่เรารู้จักจะถูกกลืนกิน โลกไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ที่หยุดนิ่ง เปลือกโลกเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาในกระบวนการที่เรียกว่า การแปรสัณฐานแผ่นเปลือกโลก ผืนดินที่เรายืนอยู่กำลังเคลื่อนที่ใต้แผ่นเปลือกโลกอื่น และหลอมละลายกลายเป็นหินหนืด ก่อนจะปะทุกลับขึ้นมาใหม่ ถ้ามีเมืองใหญ่ตั้งตระหง่านเมื่อ 500 ล้านปีก่อน โอกาสที่มันจะอยู่รอดมาถึงปัจจุบันนั้น แทบจะเป็นศูนย์ มันจะถูกบดขยี้ ถูกหลอมละลาย หรือถูกกัดเซาะจนกลายเป็นเพียงตะกอนทราย แล้วฟอสซิลล่ะ เราพบฟอสซิลไดโนเสาร์อายุหลายร้อยล้านปีไม่ใช่หรอ ใช่ แต่บันทึกฟอสซิลนั้นบกพร่องอย่างร้ายแรง สัดส่วนของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่กลายเป็นฟอสซิลนั้นน้อยกว่า 1% และส่วนใหญ่ที่พบคือ สิ่งมีชีวิตที่มีเปลือกแข็ง หรือโครงสร้างกระดูกแข็งแรง ในสภาวะที่เหมาะสมต่อการเก็บรักษา อารยธรรมอุตสาหกรรมสร้างอะไร พลาสติก สารสังเคราะห์ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นฟอสซิลในรูปแบบไหน หรือมันจะสลายตัวเป็นสารประกอบทางเคมีที่แยกไม่ออกไปก่อน แฟรงค์และชมิดแย้งว่า การคาดหวังว่าจะพบซากยานอวกาศหรือโครงสร้างตึกจากยุคไซลูเรียน คือการมองหาหลักฐานผิดประเภท ถ้าเราต้องการหาพวกเขา เราต้องหยุดมองหาวัตถุ และเริ่มมองหาผลกระทบ นี่คือจุดเปลี่ยนของการสืบสวน เราต้องใช้ยุคสมัยของเราเอง Anthropocene เป็นแม่พิมพ์ ลองจินตนาการว่าอารยธรรมของเราล่มสลายในอีก 1,000 ปีข้างหน้า และอีก 500 ล้านปีต่อมา มีอารยธรรมใหม่เกิดขึ้น พวกเขาจะมองย้อนกลับไปพบร่องรอยของเราได้อย่างไร พวกเขาอาจไม่พบซากเทพีเสรีภาพ หรือเศษซาก iPhone แต่สิ่งที่พวกเขาจะพบ คือลายเซ็นที่เราประทับไว้ในชั้นหินทางธรณีเคมี ลายเซ็นของการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลจำนวนมหาศาล ซึ่งจะปรากฏเป็นความผิดปกติของไอโซโทปคาร์บอนในชั้นตะกอน ลายเซ็นของปุ๋ยไนโตรเจน ที่เราใช้ในการเกษตรอุตสาหกรรม ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบทางเคมีของมหาสมุทร ลายเซ็นของพลาสติก ที่อาจสลายตัวเป็นโมเลกุลขนาดเล็ก แต่คงทน และทิ้งชั้นเทคโนฟอสซิลที่แปลกประหลาดไว้ ลายเซ็นของการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่เกิดจากน้ำมือของเรา นี่ต่างหากคือหลักฐาน ไม่ใช่ซากปรักหักพัง แต่เป็นรอยแผลเป็นทางธรณีเคมีที่ดาวเคราะห์ดวงนี้จดจำไว้ ดังนั้นถ้าสมมุติฐานไซลูเรียนเป็นจริง เราก็ต้องมองหารอยแผลเป็นที่คล้ายกันนี้ ในชั้นหินอายุ 500 ล้านปี การสืบสวนจึงเปลี่ยนจากการใช้พลั่วมาใช้เครื่องวิเคราะห์สเปกตรัม การค้นหาไม่ได้เกิดขึ้นในซากโบราณสถาน แต่เกิดขึ้นในแท่งตะกอนที่ถูกเจาะขึ้นมาจากก้นบึ้งของมหาสมุทรและ polar ice core การตามล่าจึงเริ่มต้นขึ้น นักวิทยาศาสตร์เริ่มตรวจสอบบันทึกทางธรณีเคมีในอดีต เพื่อค้นหาเหตุการณ์ที่ผิดปกติ ที่อาจบ่งชี้ถึงกิจกรรมทางอุตสาหกรรม หากมีอารยธรรมไซลูเรียนจริง พวกเขาต้องใช้พลังงาน และถ้าพวกเขาใช้พลังงานในระดับเดียวกับเรา พวกเขาก็ต้องทิ้งร่องรอยไว้ ร่องรอยแรกที่ชัดเจนที่สุดคือคาร์บอนไดออกไซด์ กิจกรรมอุตสาหกรรมของเรากำลังปลดปล่อยคาร์บอนที่ถูกกักเก็บไว้ใต้ดิน กลับสู่ชั้นบรรยากาศอย่างรวดเร็ว คาร์บอนเหล่านี้มีลายเซ็นไอโซโทปที่แตกต่างจากคาร์บอนที่หมุนเวียนตามธรรมชาติ คำถามคือ เราเคยเห็นการพุ่งขึ้นของคาร์บอนในลักษณะนี้ ในอดีตอันไกลโพ้นไหม คำตอบคือ ใช่ เราเคยเห็น หนึ่งในเหตุการณ์ที่โดดเด่นที่สุดคือ เหตุการณ์ความร้อนสูงสุดช่วงพาลีโอซีนถึงอีโอซีนหรือ PETM ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 56 ล้านปีก่อน ใน PETM โลกมีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในทะเลลึก และที่สำคัญที่สุด มีการปล่อยคาร์บอนปริมาณมหาศาลสู่ชั้นบรรยากาศ มันดูเหมือนยุค Anthropocene ของเราอย่างน่าประหลาดใจ จนอดคิดไม่ได้ว่า นี่หรือคือหลักฐาน นี่คืออารยธรรมอุตสาหกรรมที่ล่มสลายเมื่อ 56 ล้านปีก่อนงั้นหรอ อาจจะไม่ใช่ เมื่อนักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์อย่างละเอียด พวกเขาพบว่า แม้ปริมาณคาร์บอนจะมหาศาล แต่อัตราการปล่อยช้ากว่าการปล่อยในยุคของเรามาก มันเกิดขึ้นในเวลาหลายพันปี ไม่ใช่ไม่กี่ร้อยปีแบบเรา มันจึงน่าจะเป็นผลมาจากกระบวนการทางธรณีวิทยาตามธรรมชาติมากกว่า จะเป็นผลงานของใครบางคน การค้นหาจึงต้องลึกกว่านั้น ย้อนกลับไปไกลกว่า PETM สู่ยุค Paleozoic ยุคออร์โดวิเซียน หรือ Silurian ที่เราตั้งสมมุติฐานไว้ และที่นั่นข้อมูลก็ยิ่งเบาบางลง แต่ก็มีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นหลายครั้ง การเปลี่ยนแปลงของระดับออกซิเจนในมหาสมุทรอย่างรุนแรง การเปลี่ยนแปลงของไอโซโทปกำมะถันที่อธิบายได้ยาก และการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นเป็นระยะ นี่คือจุดที่การสืบสวนเผชิญกับทางตัน เราพบความผิดปกติ แต่เราไม่สามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจนว่า อะไรคือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่รุนแรง และอะไรคือลายเซ็นของอารยธรรม จะเป็นไปได้ไหมว่า หนึ่งในการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในยุคออร์โดวิเซียน ไม่ได้เกิดจากยุคน้ำแข็งตามธรรมชาติ แต่เกิดจากฤดูหนาวนิวเคลียร์ของพวกเขา หรือจะเป็นไปได้ไหมว่า ชั้นหินดำที่อุดมไปด้วยสารอินทรีย์ในยุคดีโวเนียน ไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของมหาสมุทร แต่เกิดจากมลพิษจากพลาสติก หรือสารเคมีที่พวกเขาทิ้งไว้ ซึ่งสลายตัวกลายเป็นคาร์บอนสีดำทับถมกัน เราไม่รู้ และนี่คือความท้าทายของสมมุติฐานไซลูเรียน การไม่มีหลักฐานไม่ใช่หลักฐานว่ามันไม่มีอยู่จริง
จนถึงวันนี้เรายังไม่พบปืนที่ยังควันกรุ่นของอารยธรรมไซลูเรียน เราไม่พบชั้นตะกอนที่เต็มไปด้วยโลหะหนักหายาก หรือการเปลี่ยนแปลงไอโซโทปที่รวดเร็วและรุนแรง ในระดับเดียวกับยุค Anthropocene ของเราในชั้นหิน อายุ 500 ล้านปี การสืบสวนจึงยังคงดำเนินต่อไป แต่คุณค่าที่แท้จริงของสมมติฐานไซลูเรียน อาจไม่ใช่การพยายามพิสูจน์ว่ามีชาวไซลูเรียนอยู่จริง แต่เป็นการบังคับให้เรามองอารยธรรมของเราเองในมุมมองใหม่ มุมมองของห้วงเวลาทางธรณีวิทยา มันบังคับให้เราตั้งคำถามว่า ร่องรอยที่เรากำลังทิ้งไว้ในปัจจุบันนี้จะถูกตีความอย่างไรในอีก 500 ล้านปีข้างหน้า พวกเขาจะมองเห็นการเผาไหม้ของเราหรือไม่ พวกเขาจะเข้าใจพลาสติกของเราหรือไม่ หรือยุค Anthropocene ของเรา จะเป็นเพียงเหตุการณ์ประหลาดทางธรณีเคมีอีกครั้งหนึ่ง ที่ถูกบันทึกไว้ในชั้นหิน รอให้อารยธรรมในอนาคตมาขบคิดว่า มันคือธรรมชาติ หรือคือฝีมือของใครบางคน เรามักจะค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา โดยการมองออกไปในอวกาศอันกว้างใหญ่ แต่บางทีคำตอบที่ลึกซึ้งที่สุด อาจไม่ได้ถูกซ่อนไว้ท่ามกลางดวงดาว แต่อาจถูกฝังอยู่ใต้เท้าของเรานี่เอง
สุดท้ายนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังมากๆนะครับ และพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ